เมืองไตรตรึงเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ และเป็นเมืองโบราณแห่งแรกของกำแพงเพชร นอกจากจะมีวัดวังพระธาตุ วัดเจดีย์เจ็ดยอดแล้ว ยังมีวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง คือวัดท้ายเกาะ หรือชื่อเป็นทางการว่า วัดศรีปุณณาวาส คำว่าวัดท้ายเกาะหมายถึง วัดท้ายเกาะขี้เหล็ก ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่อยู่หน้าเมืองไตรตรึง ที่เรียกว่าเกาะขี้เหล็ก เพราะบนเกาะนั้นมีเศษตะกรันขี้เหล็กจำนวนมาก จากการสืบถามและสันนิษฐานว่าจะเป็นเกาะที่ทำอาวุธส่งเมืองกำแพงเพชรและเมืองใกล้เคียง วัดท้ายเกาะหรือวัดศรีปุณณาวาส สร้างในปีพุทธศักราช 2482 มีพระอธิการชัยเป็นเจ้าอาวาส ในปีพุทธศักราช 2486 ได้ทำการผูกพัทธสีมาโดยพระอธิการพรหมเจ้าอาวาสในขณะนั้น ปีพุทธศักราช 2493 ได้ต่อเติมมุกหน้าหลังแกะสลักลวดลายให้งดงามมากขึ้น พระอธิการพรหมได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิสิทธิวชิรเวช ปัจจุบันมีพระครูปัญญาวชิราภรณ์หรือหลวงพ่อมงคล เป็นเจ้าอาวาสอายุ 82 ปีในปี 2551 นี้ โบสถ์ของวัดท้ายเกาะงดงามมาก มีลักษณะพื้นและผนังเป็นอิฐโบกปูน เสาเป็นไม้ หลังคามุงกระเบื้องดินเผา หน้ามุกเป็นไม้แกะสลัก ฉลุลวดลายไทยไว้อย่างอ่อนช้อยงดงาม เสียดายที่หลังคาชำรุด จึงทำให้โบสถ์ใช้การไม่ได้ ผู้มีจิตศรัทธา หน้าที่จะได้ช่วยกันปฏิสังขรณ์โบสถ์หลังนี้ให้งดงามเหมือนเดิม ภายในวัดท้ายเกาะมีหงส์ซึ่งหลวงพ่อมงคลได้เก็บไว้เป็นอย่างดี มีลักษณะงดงามมาก หล่อด้วยทองเหลือง เป็นหงส์ที่เป็นช่างราชสำนักทำขึ้น น่าจะได้รับการนำมาเพื่อประดับณเสาหงส์ตามวัดทุกแห่งริมน้ำ ซึ่งมีจำนวนมากของจังหวัดกำแพงเพชร มณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองเป็นแบบจตุรมุข พระครูวิสิทธิวชิรเวชเป็นผู้สร้างขึ้นในปี 2500 มีลักษณะที่งดงาม น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ภายในวัดท้ายเกาะร่มรื่นยิ่งนัก น่าไปเยี่ยมชมและท่องเที่ยว ภายใต้การดูแลของหลวงพ่อมงคล รองเจ้าคณะอำเภอเมือง เพียงรูปเดียวเท่านั้น ถ้าท่านมีโอกาสไปเที่ยวชมเมืองไตรตรึง ได้โปรดไปเยี่ยมชมวัดท้ายเกาะ แล้วท่านจะประทับใจอย่างที่สุด เมืองไตรตรึงไม่ใช่มีเพียงแต่เมืองโบราณที่เก่าแก่ มีวัดเจดีย์เจ็ดยอดที่งดงาม มีวัดเก่าแก่อย่างวัดวังพระธาตุ แล้วยังมีวัดท้ายเกาะ ซึ่งเป็นวัดที่น่าศึกษายิ่งนัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมค่ะและขณะนี้นะคะหมวยอยู่ที่วัดท้ายเกาะค่ะอยู่กับท่านอาจารย์ Santi Apairach นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์สุขศรีสิทธิและคุณพี่ประทีปหาขุนทศนะคะแล้วก็ เจ้าวาดวัดท้ายเกาะค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับผม นมัสการพระครูปัญญาวชิราภรณ์หลวงพ่อมงคลนะครับ รองเจ้าคณะ อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับนมัสการครับท่าน
สำหรับวันนี้นะคะที่เรามาที่วัดแห่งนี้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีโบสถ์ที่เขาเรียกว่าเก่าแก่มากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ก็เลยอยากจะ ถามหลวงพ่อว่าที่วัดนี้ค่ะโบสถ์นี่สร้างมาตั้งแต่ปีไหนคะ
ตามป้ายที่ สลักเขาไว้นั่นว่า 2482 สร้างกันเริ่มสร้างกันนะ แต่ว่าความจริง ที่อาตมาจำนะ 2481
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้มา
ครับ
กลับไปอยู่ที่คงขุงบ้านเกิด
แล้วหลวงพ่ออยู่ที่นี่เรียกว่าจำวัดใช่ไหมคะ
มาจำพรรษาที่นี่
จำพรรษาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
58 ปี
โอ้โหนานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วที่นี่นี่นอกจาก เขามีวัดนี้แล้วแล้วก็ที่ใกล้ๆนี่ก็ยังมีอีกวัดหนึ่งแต่ที่วัดนี้นี่รู้สึกว่าจะเก่าแก่แล้วก็มีโบสถ์ด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
แล้ว ท่านอาจารย์สุขศรีคะแล้วที่นี่กับที่วัดอีกที่หนึ่งเนี่ยค่ะก็คือมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ก็ที่วัดอีกวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเป็นวัดร้างค่ะ ตอนแรกไม่มีพระ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีพระจำวัดอยู่เป็นวัดร้างมากเลย แล้วก็ส่วนมากคนแถวนี้ก็จะมาทำบุญกันที่วัดไทยเกาะ
อืม แล้ววัดท้ายเกาะนี่หลวงพ่อคะเดิมๆแล้วเดิมจริงๆแล้วชื่อวัดท้ายเกาะเลยหรือเปล่าคะ
วัดใช่ชาวบ้านเขาเรียกวัดเกาะขี้เหล็ก
ทำไมถึงเรียกว่าวัดเกาะขี้เหล็กอะคะ
ก็เพราะว่ามันเป็น หมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านเกาะขี้เหล็ก
เรายังไม่ทราบที่มาที่มาเมื่อกี้ได้คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า เป็นที่หล่ออาวุธสร้างอาวุธส่งสุโขทัยอยุธยายังไม่ใช่หลวงพ่อครับ
ใช่ใช่
เลยมีตะการขี้เหล็กมากมายที่นี่หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดที่นี่องค์ที่เท่าไหร่ละครับ
องค์ที่ 6
องค์ที่